สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุด VMAX Climax และซอง promo ของมัน ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ เท่าที่จำได้มี มิว มิวทู เก็กโคกะ แล้วก็ซาเซียน ถ้าอยากได้คงอยากได้ซาเซียนหรอมั้ง อันนี้ไว้ที่หลังข้ามไปก่อน มาดูชุดนี้ VMAX Climax อยากได้อะไร ถามว่าชุดนี้อยากได้อะไร อยากได้การ์ดโปเกมอนเปล่าๆ ที่ไม่ซ้ำ เปิดเลยดีกว่า มา ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ทั้งหมด 20 ใบ ฉีกเลยดู ฉีกเลยก็ได้ โอ้ยกระจัดกระจาย ไม่ต้องหรอกเนาะ เป็นจี้สายฟ้าแบบฟอยล์ ดาคุมะดีเลยตัวนี้ยังไม่มีคิบานะ แล้วก็เมมโมรี่ตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับพวกที่มีท่าตีท่าเดียว ใช้กับดิวลันดอนก็ได้ หรือตัวอะไรก็ได้ แต่ถ้าเซตใหม่น่าจะใช้กับเอสเปิร์น ไม่ต้องลุ้น ตัวนี้เหมือนมีแล้ว เมซอน เมซอนเหมือนยังไม่มีแยกก่อน จี้ ฟอย หอคอยจู่โจม โอ้โห เยี่ยม มีซาเซียน ซาเซียนก็อยากได้เหมือนกัน เอาไว้ใส่ deck เหล็ก อ่ะ ไว้นี่แล้วกัน double R อันนี้โยนัว CHR ฟอยล์ด้วยนะ ไปคู่กับพลังงาน เร่งดีกว่า เดี๋ยวช้า โอ้ฉีกนี่ก็ได้ แปลงร่างได้พอดี โยมาวารุ คุระละ โคมไฟจู่โจมครั้งเดียว งะ มีมิคิว แล้วก็ชาเวิร์ส ชาเวิร์สก็อยากได้ เอาไว้ใส่แฟ้ม ฮะ <laughs> VMAX ด้วย อันนี้คือซอง 1ซอง2ซอง3กาลาชิกุซาคุมะ โอ้ยเฮ้ยเก็บไม่ดีเลย ยูกิวาราชิ ตัวนี้ก็เหมือนยังไม่มี Capture Energy โป๊ะ เยี่ยม มีมิคิว เหมือนหลุดเฟรมมาแล้ว มีมิคิว double R เยี่ยม ใส่แฟ้มได้พอดี จี้มืด แยกดีกว่า ฟอย G C H R ฝึก ฝึก โดทาคุณ อาร์ตใหม่ จี้ไฟ เราจะมีจี้ไฟแบบนี้ครบทุกสีเลยไหมเนี่ย อิโตมารุ บิบิลิดามะ สุสานป่าช้า เจ็บ20 ถ้าไม่ใช่ธาตุจิตติด โอพิกาจู VMAX ขยายอีก ขยายอีกก็ได้ จำจริง หยิบมานี่หยิบมานี่หยิบมานี่ ลันโทส พวกพ้องกาล่าจั่วการ์ด3ใบ จากสำหรับฝ่ายเรา ใช้ฮอปปกติก็ได้ป่าวะ รหัส E กล้องส่องทางไกล เยี่ยมมากสายตีเบนซ์ ออฟตัน เสิร์ชของ ฮะ ยาเลลูตัน CHR จิมิเลียน ขาดอินเทเลียนเนาะ โปวารุน ทำอะไรได้อะจู่โจมครั้งเดียวเลยวางตัวรับ damage ได้สูงสุด7ตัวบนโปเกมอนนี้ ได้เหลือ10 damage จะเข้ากับ ยอมเจ็บ แต่ถ้าปิดไม่ได้ก็จบนะ แล้วก็จี้พิเศษน้ำ โคโทร็อก double R double R ไว้นี่ ช้าเหลือเกิน เดี๋ยวคลิปกินเวลานานรีบเปิด จี้ต่อสู้แบบฟลอย อะไรอะ ชิมโบล่า รหัสดี มาสเตอร์ เลือกโปเกมอนฝ่ายเราได้สูงสุด3ตัวนำพลังงานพื้นฐาน ที่แต่ละใบต่างประเภท ติดจี้เฉยๆหรอ ถุงมือนักล่า ตีมังกรแรงขึ้น30 เกเซเลียดี เหมือนยังไม่มี หมดแล้ว จี้น้ำแบบฟลอย ทัชทู อีวังโก อาริอาโดส วันพันช์ จี้ฟอย นิดเดิล ยูริ เลือกโปเกมอนพื้นฐานสูงสุด3ใบจากสำรับฝ่ายเรา ยกเว้นโปเกมอนมีกฎวางบนเบนช์ เหมาะมากสำหรับพวก การ์ดวันไพส์ เด็กวันไพส์อ่ะ อุ๊ย กระจัดกระจาย ดิสซาดอน ร่างแรกแกหายไปไหน ร่างหนึ่งร่างสอง จบกัน อดลุ้นเลย เมลิฟ ซีดรา ที่พลังจิตพิเศษ ระเบิดตัวเองแบบโง่ๆ เยี่ยม โคนี่ซื่อสุดใจ คันเบ็ด ฮะ เมลอน แล้วก็ CHR April เมลอนนี่เป็นอะไรวะ SR เนาะ ไม่รู้เหมือนเคยมีแล้วปะ ละ รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่ V Max ก็ได้2ใบ <laughs> EV เทปเปโอ เป็นปลาปกติแปลงร่างเป็นไอ้นั่นเฉยเลย ฟอย เป็นปลาอยู่ดีอยู่ดีๆแปลงร่างเป็นปลาหมึกเฉยเลย ไม่ใช่มั้ง <laughs> จี้เหล็กแต่ฟอย ไทเลสึจู่โจมต่อเนื่อง ถุงมือต่อยผี สเตเดียม บัตเทรก เหมือนจะเกลือ ถ้าได้โคแบทก็อาจจะไม่เกลือ โคคูน กาลาวาริโอลิ แบ็กกรี มิดาลุเกะ วิ่งพัดหมุนวน อุ๊ย อันนี้ดี ไว้เล่นกับวียูเนียนได้ คำสั่งบอส แบบฟอยล์ เบนเนเนะ โปวาลุนร่างพายุหิมะ ทันดัส ปิกาจู โอเค เลเวลบอลแบบฟอยล์วิบวับ สองซองสุดท้าย เหมือนจะเกลือ อยากได้โคแบทนะ โคแบทวีอะ ไม่เอาวีแม็ก ร่างต่อไปแกไม่มาเลยเหรอ <laughs> ผ้าคลุมสุดทน คาบีกอน ซองสุดท้าย เหมือนจะเกลือ จีฟอย ประธานโรส ชาไนท์ ได้หลักๆเลยก็จะเป็น CHR ที่เป็น VMAX เป็น Mimikyu แล้วก็ VMAX ปกติก็จะเป็น พิกาจู กับบัตเด็กขี่ม้าขาว SR เป็นเมลอน ดับเบิลแรร์มีพิกาจู แบ็กกี้ วันพัน พันวัน เอ้ย นั่นมันวันพัน โทโคล็อก มิมิคิว ลาเซียน มีอันนี้กับอันนี้ที่ต่อยอดเป็น VMAX ได้ แต่บัตเด็กขี่ม้าขาวไม่มีให้ ส่วน CSR ได้สามใบเป็นโยนัว ยาเลลูตัน แล้วก็แอปริล จีฟอยได้กี่ใบวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณสองซองออกใบหนึ่ง ซ้ำไหม มีเนาะ ซ้ำ ซ้ำสายฟ้า ออกมา8แบบ 10 ใบ ต่อไปฟอยล์ขอบเงิน แล้วก็มีคำสั่งบอสแบบใหม่ art ใหม่ ฝรั่งชอบใช้กัน หัวหน้าแก๊งแฟร์ ก็เหมือนจะไม่มีฮิโตคาเงะ มา เกือบลืมเลย V Union เป็นอะไรเอ่ย ทำไม V Union มี5ใบ <laughs> ศาสตราจารย์ เม็ดเน็ต ทำอะไรได้อะ เลือกการ์ดที่ชอบได้สูงสุดจากสำรับทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด โอ้โห ใช้กับ V Union เลยนี่หว่า เป็น น้องกบ เป็น V Union เก็กโคกะ จบข่าว ไม่ได้ซาเซียน ได้กบ ทำอะไรได้บ้างเนาะ อันนี้ Union Gain เรียกพลังงาน ได้สูงสุด อันนี้เป็นท่าตีแรก ไว้เล็งจี้ ความสามารถ ฮะ มีนี่เด้อ อ๋อ วิธีใช้งาน คาถาถอนพิษ โปเกมอนนี้จะไม่เป็นสภาวะพิษ โอ้ ไอพวกเล่นพิษนี่ใช้กับกบไม่ได้ ดาวกระจาย หมุน โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวจะได้รับ damage ตัวละ100โอ้ ยังโหด ยังเถื่อน ไม่มีมิวกันเบนนี่จบอะ ความสามารถใช้เท้าความทาง ข้ามคำทาง ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราดูการ์ดบนมือฝ่ายเรา ฝ่ายตรงข้าม มีสองความสามารถเลยเหรอ แล้วก็พันธนาการ แห่งน้ำตก เทิร์นต่อไปโปเกมอนนี้ โอ้โห โดนตีแล้วหนีไม่ได้ บาชาโมดีๆนี่เอง อันนี้ความสามารถ ร่างนินจา โปเกมอนนี้ ฝ่ายตรงข้ามนำการ์ด ไอเทมจากบนมือออกมาใช้ คือคำสั่งบอสไม่โดน อีกฝ่ายกะแบบสามไพ่อะสามไพ่คำสั่งบอสไม่โดน ก็ตีแรงสุดก็จะเป็น อันเนี้ย <laughs> 100โยนไป 100 ไม่ได้ซาเซียน เมนเด็กเหล็ก ศาสตราจารย์แมกเนต